สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนามานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Honda Civic FD นะคะ เครื่อง 1.8 S I-VTEC นะคะเกียร์ออโต้ปี 2009 รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าโลโก้จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้ไฟไม่เหลืองนะคะ ส่วนยางนะคะ เดี๋ยวยางยังเหลืออยู่นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่แก้มแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดประตูบอดี้รอบคันนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะคันนี้โฉมไฟแปดเหลี่ยมนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด 2 จุดแบบนี้เลยนะคะ สำหรับออปชันภายในของคันนี้นะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ คันนี้มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ รองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสะดวกสบายไม่ร้อนนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะคันหน้าน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ Honda Civic เครื่อง 1.8 S I-VTEC เกียร์ออโต้ปี 2009 ราคาอยู่ที่ 159,000 บาท 159,000 บาท ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์ผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาท ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทม หรือว่าจะเป็น Line แอดของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับรถบ้านสมชายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ